ปัจจัยสำคัญแห่งวัฏจักรเจ้า อันเป็นโชคใช้คำว่า อันเป็นหัวใจเก็บทำไล่ปล่อยเลยนะครับ หัวใจแห่งการเก็บหุ้นก็คือเก็บทำไล่ปล่อย มันจะมีสี่หัวใจ หัวใจแห่งการเก็บหุ้น หัวใจแห่งการทำราคา หัวใจแห่งการไล่ราคา หัวใจแห่งการปล่อยหุ้นนึกออกไหมครับ คอนเซปต์เจ้าสีน้ำเงินนี้นะ เก็บคนเดียวเก็บให้มากที่สุดเพื่อรวยกลุ่มเดียว ทำไมโชคไม่ใช้คำว่าเป็นรวยคนเดียว เพราะจริงๆนะครับ เวลาทำจริงๆนะครับ จะมีกลุ่มจะมีทีมงาน แต่เวลาเก็บนะครับ จะเก็บในภายใต้คำสั่งเดียวกัน ก็คือคนเดียวที่สั่งเก็บเข้าใจไหมคำสั่งเดียวกันแต่ขี่ account แค่นั้นอันนี้เราไม่รู้ได้ เก็บคนเดียวเก็บให้มากที่สุด เพื่อรวยกลุ่มเดียว อันนี้คือคอนเซปต์ของเจ้าตอนที่เริ่มเก็บหุ้น ดังนั้นคอนเซปต์ของเจ้าจะวางคอนเซปต์ไว้ที่เราเรียกว่าวัตถุประสงค์ของการเก็บหุ้น แสดงว่าคอนเซปต์คือวัตถุประสงค์ของการเก็บหุ้น เมื่อวัตถุประสงค์ของการเก็บหุ้นเราเรียกเราเรียกว่าวาง main idea ได้อย่างนี้แล้วนะครับว่า ความคิดหลักในการเก็บหุ้น กูต้องเก็บคนเดียว กูต้องเก็บให้มากที่สุด เพื่อรวยกลุ่มเดียวให้ได้ ดังนั้นกูต้องรักษาคอนเซปต์นี้ไว้ให้ได้ แสดงว่าอะไร เงื่อนไขและปัจจัยที่พึงกระทำไว้ตอนเก็บหุ้น จะรักษาภายใต้คอนเซปต์ของเขานะ หุ้นต้องมีราคาถูกที่สุดทำราคาลงมาให้ถูก แปลว่าเจ้าเป็นนักธุรกิจที่เก่งและนักธุรกิจทุกคนรู้ว่าการจะทำกำไรได้มากต้องมีต้นทุนที่ถูกที่สุด ดังนั้นหุ้นก็เช่นกัน ถ้าจะเล่นหุ้นหรือทำราคาหุ้นก็ต้องเก็บราคาหุ้นที่ถูกที่สุด เพราะหุ้นที่ราคาถูกที่สุดจะทำกำไรได้มากที่สุด เข้าใจอย่างนะนักธุรกิจไม่ใช่คนโง่ เจ้าก็ไม่ใช่คนโง่ เพราะเจ้าก็คือนักธุรกิจ หรือนักธุรกิจเก่งๆก็คือเจ้า เข้าใจไหม ดังนั้นกำลังจะบอกว่าทุกคนที่ทำธุรกิจต้องรู้โดยอัตโนมัติว่า ต้นทุนที่ถูกเมื่อขายจะทำกำไรได้มาก แต่ต้นทุนที่แพงจะแบกต้นทุนค่อนข้างหนักและทำกำไรได้เหนื่อยได้น้อย เข้าใจนะ ดังนั้นวิธีการทำกำไรได้มากคือบีบราคากดราคาให้ต้นทุนถูกที่สุด ดังนั้นนักธุรกิจหรือเจ้าเป็นคนฉลาด ไม่ต้องไปสอนเขา เขารู้หรอกว่าถ้าจะเก็บหุ้นต้องเก็บหุ้นในราคาที่ถูกที่สุด ทำยังไงก็แล้วแต่ให้ราคาหุ้นถูกให้ได้ ดังนั้น เขาจะทำราคาหุ้นลงมาก็คือกดราคาหุ้นลงมาให้ถูกที่สุด ถูกไม่ใช่ถูกอย่างไม่มีค่า ถูกตามความเหมาะสมเพราะยังไงก็ต้องรักษาเครดิตของธุรกิจเอาไว้ด้วยของบริษัทนั้นเอาไว้ด้วยเข้าใจไหมแสดงว่าถูกตามนัยยะอันเหมาะสมไม่ได้ถูกจนประเภทว่าต้องลงมาเหลือหนึ่งสตางค์นั่นคือถูกสุดไม่ใช่แต่ดูราคาถูกที่สุดที่เหมาะสมกับตลาดไม่ทำให้ตัวธุรกิจของหุ้นเสียเครดิตไม่ทำให้ผู้ถือหุ้นใหญ่หลายๆคนรู้สึกว่าเสียเครดิตเข้าใจยังดังนั้นมันถูกในราคาที่เหมาะสมกับปัจจัยหลายๆปัจจัย เข้าใจตรงนี้ไหม เงื่อนไขต่อไปหุ้นจะต้องไม่เป็นที่สนใจของตลาด เก็บคนเดียวถ้าทุกคนสนใจไม่ได้เก็บคนเดียวแสดงว่าหุ้นจะต้องไม่เป็นที่สนใจของตลาดเห็นไหม เขาจะทำให้น่าเบื่อไม่มีคนเล่นเข้าใจยังเพื่อเขาจะได้เก็บคนเดียวเข้าใจไหมครับ หุ้นควรมี free float น้อยหรือจำนวนหุ้นในตลาดน้อยการที่มี free float น้อยนะครับมันทำให้นะครับเก็บหุ้นแล้วผูกขาดกับหุ้นได้มากจะทำราคาลากหุ้นได้ง่ายเพราะอะไรรู้ไหมครับเขาต้องการทำคนเดียวเก็บคนเดียวแสดงว่าเขาเวลาเก็บเขาอยากจะเก็บให้มากที่สุดเพื่อกำหนดราคาตอนทำให้ได้ คือ control ให้มีคนขายยัดใส่เขาให้น้อยนะการที่มี free float มากๆนะครับมันทำให้เวลาทำราคาขึ้นไปแล้วคนขาย ยัดใส่การทำราคาทำให้ราคาสะดุดนะถ้าเขาควบคุม free float ได้เขาจะทำหุ้นได้ง่าย ปัจจัยต่อไปหุ้นขอโทษขอโทษปัจจัยต่อไปถ้าไม่เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่ ข้อนี้สำคัญนะถ้าไม่เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ต้องได้รับความยินยอมมายินยอมมาก่อน ข้อนี้ก็สำคัญอยู่ๆนะครับเจ้าตาสีตาสาจะไปทำหุ้นตัวนั้นไม่ได้ต้องเข้าไปคุยหรือต้องได้รับไฟเขียวหรือต้องอะไรต่างๆจากอะไรก่อน ไม่เจ้าของ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่หรืออะไรต่างๆทุกอย่างก็ต้องนั่นหรือผู้หุ้นถือหุ้นรายใหญ่ทำหุ้นซะเองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ เงื่อนไขข้อต่อไป ถ้าจะเก็บหุ้นนะครับในการเก็บหุ้นเขาต้องวิเคราะห์แล้วว่าสามารถสร้างสตอรี่มารองรับได้ก็แปลว่าสามารถให้บริษัทนั้นประกาศข่าวประกาศงบประกาศการร่วมทุนประกาศต่างๆได้แสดงว่าการสร้างสตอรี่มารองรับตอนที่จุดพลุกำลังจะเริ่มต้นทำราคาหรืออะไรก็แล้วแต่ไอ้อย่างเงี้ยมันจะทำให้หุ้นยิ่งเป็นที่น่าสนใจปลาฮุบเหยื่อได้ง่ายเม่าบินเข้ากองไฟได้เร็วเข้าใจอย่างแสดงว่าเขาก็ต้องมั่นใจแล้วว่าควบคุมข่าวสารหรือสร้างสตอรี่ขึ้นมาได้หรือ การเหยียบตีนเหยียบอะไรกันเรื่องนั้นเราไม่รู้แต่สุดท้ายผลประโยชน์ร่วมมันทำให้ทุกอย่างนะครับเอออไปในทิศทางเดียวกันได้ง่ายดังนั้นเขาจะต้องมั่นใจก่อนว่าเขาสามารถสร้าง story มารองรับได้ เงื่อนไขข้อสุดท้าย หุ้นต้องมีอดีตที่ไม่เน่าเละเทะเกินไป ไอประเภทที่ว่า rebranding อ่ะ เปลี่ยนชื่อมาหลายๆรอบไอประเภทหุ้นเน่าพวกนี้สังเกตนะยิ่งเปลี่ยนมาเท่าไหร่นะราคาหุ้นก็ทำขึ้นได้ยากเพราะคนเขารู้ทุกวันนี้ข้อมูลข่าวสารนะครับมัน search มันค้างอยู่ในอินเทอร์เน็ตกันทั้งนั้นนึกออกไหมครับรู้เลยว่าอดีตเคยชื่อนั้นชื่อนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเน่าแล้วผู้บริหารโกงกินกันยังไงหรือปั่นหุ้นกันยังไงแล้วโดนคดีอะไรหรือธุรกิจแย่ขาดทุนแค่ไหนมันรู้นะหุ้นที่มันเน่าเฟะเฟะ rebranding หรือเปลี่ยนชื่อมากๆนะครับมันทำราคาไปได้ไม่ไกลเขาพยายามจะไม่ค่อยเลือกหุ้นพวกนี้นอกจากเจ้าของหุ้นพวกนี้ต่างหากต้องกัดฟันปั่นหุ้นพวกนี้ขึ้นมาเพราะกูไม่มีช่องทางอื่นเพราะหนี้กูเยอะภาระกูมากกูก็ต้องหากินกับสิ่งที่กูมี นึกออกใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มตระกูลใหญ่ๆนะครับเขาจะเลี่ยงในเรื่องหุ้นที่ประเภทว่า rebrand ที่เน่าเลยคือเปลี่ยนชื่อเพื่อความเจริญอันนี้ได้แต่เน่าเละๆเพราะเปลี่ยนชื่อกบอะไรรู้ไหมหลบรายย่อยที่เข้ามาใหม่ ให้ไม่รู้ประวัติเพราะคนเล่นหุ้นนะเฝ้าหุ้นมาห้าปีสิบปีล้วนรู้ดีว่าไอ้หุ้นพวกนี้กลุ่มผู้บริหารเป็นไงบ้างขาดธรรมาภิบาลลากหุ้นปั่นหุ้นโกงกิน นั้นหุ้นพวกนี้จึงต้อง rebrand นะจะ rebrand กี่แบรนด์ก็แล้วแต่มันทำให้อะไรเปลี่ยนชื่อกี่ครั้งก็แล้วแต่คนเก่าในตลาดหุ้นที่นั่งเฝ้าหุ้นจะรู้ชื่อกับมันว่าอ๋อไอ้กลุ่มนี้ผู้บริหารคนนี้เหรอแต่มันเป็นอย่างนี้แสดงว่าหุ้นที่เน่าเละเทะส่วนใหญ่จะอาศัยในการเปลี่ยนชื่อ บ่อยๆเข้าใจยังหุ้นพวกนี้ส่วนใหญ่จะทำราคาไม่ค่อยไกลดังนั้นเวลาจะเลือกทำหุ้นส่วนใหญ่นะครับเขาจะเลือกหุ้นที่เน่าๆพวกนี้เอาไว้ทำกลุ่มหลังๆเพราะทำขึ้นมานะครับต้นทุนจะแพงเพราะกระแสตลาดถ้ามีการปล่อยข่าวทุกวันนี้โลกมันไวอ๋อหุ้นตัวนี้เจ้าของเคยแสบเจ้าของเคยทำงั้นเคยทำอย่างนี้มันแปลว่าจะกระทบต่อการทำราคาหุ้นได้ง่ายดังนั้น ปณิธานหรือจุดประสงค์เก็บคนเดียวเก็บให้มากที่สุดเพื่อรวยกลุ่มเดียวดังนั้นทั้งหมดนี้คือเงื่อนไขที่สอดประสานกับปณิธานหรือจุดประสงค์ทั้งหมดในการเก็บหุ้นแสดงว่าพวกนี้เป็นอัตโนมัติที่เจ้าคิด เมื่อเรารู้ว่าเจ้าคิด ต้องทำราคาหุ้นให้ถูกที่สุดแสดงว่าหุ้นโซนล่างราคาถูกที่กบดานเงียบๆไม่มีคนเล่นน่าเบื่อไม่น่าสนใจเราต้องหันกลับไปสนใจและเฝ้ามันให้ดี หุ้นควรมี free float น้อยเพราะถ้าหุ้นนะครับมี free float ในตลาดนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เราเรียกว่าล้นหลามการเก็บหุ้นจะเหนื่อย control ได้ยากถ้าหุ้นมี free float แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยยังพอ control ตลาดและลากราคาได้ง่ายเข้าใจตรงนี้ไหม ตอนที่หุ้นเดลต้าเมื่อปีที่แล้วเห็นไหมที่ในการลากราคาทำราคา free float ของเดลต้ามีประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะในตลาดที่สำคัญคืออะไรไหมเขาถือหุ้นใหญ่แล้วถือเก็บไว้เงียบแล้วไม่ขายกันด้วยเพราะใช้เดลต้ามาลากเซ็ตเข้าใจยังแล้วไปเล่นทีเฟกเห็นไหมเห็นไหมครับแสดงว่าหัวใจแห่งการเก็บหุ้นเราต้องเข้าใจให้ได้ว่าการจะเก็บหุ้นให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเจ้ามีเจ้าวางวัตถุประสงค์ของการเก็บเอาไว้ว่ายังไงเก็บคนเดียวเก็บให้ถูกเก็บให้มากเพื่อรวยกลุ่มเดียวไอ้อย่างนี้ต่างหากวัตถุประสงค์ของเจ้าแสดงว่าเจ้าก็จะใส่เงื่อนไขทุกอย่างในการเข้าเก็บนะครับต้องเป็นหุ้นราคาถูกไม่เป็นที่สนใจ หุ้นมี free float น้อยนะครับผู้ถือหุ้นโอเคสมยอมกันทุกฝั่งไม่มีใครขัดขากันเห็นไหมครับ สามารถสร้าง story มารองรับได้อดีตหุ้นก็ไม่เน่าเกินไปนักอะไรพวกนี้มันก็สามารถให้หุ้นตัวนี้น่าเก็บเอามาเล่นหรือเอามาทำราคา เห็นไหมครับเนี่ย เก็บคนเดียวเก็บให้มากที่สุดแล้วรวยกลุ่มเดียวราคาต้องถูกเห็นไหมตลาดต้องเงียบ free float ต้องน้อยเห็นไหมครับเก็บนี่ช่วงเก็บจะเป็นอย่างนี้เลยเราต้องอ่านให้ได้ ต่อไป หัวใจแห่งการทำราคาหุ้น วัตถุประสงค์ของเจ้าในการทำราคาการทำราคานะครับก็คืออะไรรู้ไหมต้องทำให้ตลาดตื่น ทุกคนต้องรู้เป็นที่สนใจต่างรอเข้าเล่นดังนั้นนี่คือวัตถุประสงค์ ของช่วงที่จะทำราคาหุ้นเริ่มทำราคาหุ้นหรือเริ่มส่งสัญญาณวัตถุประสงค์หลักของเจ้าทำอะไรแล้วแต่ให้ตลาดต้องรู้ตลาดต้องตื่นทุกคนต้องรู้เป็นที่สนใจต่างรอเข้าเล่นนี่ต่างหากคือหัวใจการทำราคาเห็นไหมครับทำราคาหุ้น วิธีการของเจ้า เจ้าก็จะทำอะไรรู้ไหมครับนี่ไง กระชากราคาเทสกระแสจุดพลุเรียกแขกเห็นไหม กระชากราคา เทสกระแส